And open the
เอาไปนะ
Okay.
อ๋อ
And I open.
ตามหาโปเกมอน ซื้ออันนี้เนาะ
And open.
ซื้อแม็ก
I got the next.
ซื้อแมคโดนัลล์เออ กลับบ้าน ซื้อแมคโดนัลล์แล้วเขาจะให้ไปทางนี้ เขาจะให้ไอ้โปเกมอนนะ
Pokemon.
อีกอันนึงก็จะเป็นอะไรนะ ครับ
But why is the head inside?
นี่ ไปมาหลายสาขาแล้วก็หมดเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
Yeah. The
คักเบิร์ดแน่ โชว์
Oh, I can see what's closer.
เบิร์ดคักเบิร์ดแน่นะคะสองภายในหนึ่งชั่วโมงก็หมดแล้ว
It's so cool. I can see what's closer.
เขาก็เลยได้อันนี้มาไหนดูสิ นี่ สวย ปะ
Look at
อืม
Huh? Are you going the wrong way?
No, we go here.
What?
กลับบ้าน <laughs>
Okay,
ได้แม็กมา ชุดหนึ่ง
I got you.
ถึงจะได้อันนี้
<laughs>
Happy
Yeah.
อืมยากหลาย
Am I doing the wrong side? Which one? This one?
อืม
Yeah.